สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะฮะ หรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ชื่อใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งรับประทานอาหารมื้อเช้าเสร็จที่ศูนย์อาหารของสถานีกลางบางซื่อนะฮะ food court นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวรถไฟฟ้าสายสีแดงตะวันตกนะฮะ โดยรอบนี้นะครับผมก็จะรีวิวตั้งแต่สถานีกลางบางซื่อไปจนถึงสถานีตลิ่งชันเลยนะฮะ เพราะว่าผมจะนั่งรถ feeder ดิวเซลางไปที่ศาลายาต่อนะฮะ พอดีจะไปงานรับปริญญารุ่นพี่นะฮะ รอบนี้ก็จะรีวิวแบบจัดเต็มเลยนะฮะ ตั้งแต่บางซื่อถึงตลิ่งชันนะครับ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลบางส่วนที่ผมพูดฟังไม่รู้เรื่อง หรือถ้ามีภาพอาจสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่โถงหน้าสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ตรงนี้เองนะครับ แต่ก่อนก็เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19 นะฮะ แต่ว่าก็ได้ยุติการให้บริการเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2565 ที่ผ่านมาแล้วนะฮะ หลังจากที่ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19 ยุติการให้บริการนะฮะ บรรยากาศก็เงียบเหงานะครับ แต่ผมเชื่อนะครับว่าเมื่อรถไฟทางไกลขึ้นมาวิ่งร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะ รถไฟสายเหนือสายอีสานสายใต้ขึ้นมาวิ่งร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้ ทุกอย่างจะเริ่มคึกคักนะฮะ แล้วเมื่อทุกอย่างเปิดเต็มระบบที่นี่เองก็จะเป็นศูนย์กลางระบบรางอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปที่ชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีแดงตะวันตกนะฮะ ถ้าจะไปบางซื่อตลิ่งชันให้ใช้ชานชาลาที่ 9 กับ 10 นะครับ ก็สำหรับความถี่ของขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงขบวนหนึ่งนะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนะฮะ รู้สึกว่ารถจะยังไม่มานะฮะ ดูแล้วนะครับ แต่ว่ามีรถจอดอยู่ที่ชานชาลาด้านขวานะครับ แต่ว่ารู้สึกคันนี้จะไม่ให้บริการนะฮะ คันนี้จอดสำรองเอาไว้ฉุกเฉินนะฮะ แต่ว่าเราจะขึ้นที่ชานชาลานี้นะฮะ เดี๋ยวเรารอขบวนรถมาก่อนนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดระมัดระวังช่องว่างระหว่างขบวนรถไฟกับชานชาลา
ครับก็สำหรับขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงที่จะไปตลิ่งชันเที่ยวต่อไปนะฮะ ก็จะออกในเวลา 9 โมงนะฮะ ขบวนที่ 2023 นะครับ ก็สำหรับเวลาเร่งด่วนแบบนี้นะฮะ รถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะมีความถี่ขบวนอยู่ที่ 20 นาทีนะฮะ ต่อ 1 ขบวนนะครับ แต่ถ้าช่วงเวลาปกติก็ครึ่งชั่วโมงนะฮะ 30 นาทีนะครับ ครับก็สำหรับค่าโดยสารสายบางซื่อตลิ่งชันของรถไฟฟ้าสายสีแดงตะวันตกนะฮะราคาก็จะอยู่ที่35 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น บางซื่อรังสิตนะฮะราคาก็อยู่ที่42 บาทนะฮะถ้าเป็นสายสีแดงเหนือนะครับ ฝั่งนู้นนะฮะก็คือขบวนรถที่จะไปรังสิตนะฮะก็เข้าชานชาลาแล้วนะฮะ ถ้าเป็นขบวนรถสายรังสิตก็จะมี6โบกี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายตลิ่งชันก็จะมี4โบกี้นะฮะ ครับตรงนี้ก็มีบันไดที่จะขึ้นไปอีกชานชาลาหนึ่งนะฮะก็เป็นชานชาลาของรถไฟความเร็วสูงนะฮะแล้วก็ชานชาลาของรถไฟเชื่อม3สนามบินนะฮะก็คือดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภานะฮะซึ่งเป็นโครงข่ายที่จะเปิดให้บริการในอนาคตนะฮะ เขาก็บอกว่าตอนนี้เหลือเวลาอีก2นาทีนะฮะรถรอบ9โมงก็จะเข้าสู่ชานชาลาแล้วนะฮะสำหรับรถที่จะไปตลิ่งชันนะครับ ตอนนี้ขบวนรถกำลังเข้าสู่ชานชาลาสถานีกลางบางซื่อนะฮะสำหรับขบวนรถเที่ยว9โมงที่จะไปทางตลิ่งชันนะครับ
ขบวนรถไฟที่กำลังเข้าจอดชานชาลาที่ 9 จะสิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train now approaching platform 9 is terminating at this station. Please stand clear of the platform edge. ขบวนรถไฟที่กำลัง
ขบวนที่ 2020 นะฮะ
แล้วก็จะทำเป็นขบวน จะสิ้นสุดการให้บริการที่สถานี
2023นะฮะ เพื่อเดินทางไปที่สถานีตลิ่งชันนะครับ
กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา
อันนี้ก็ภายในตัวรถนะฮะ รถก็จะจอดประมาณ10นาทีนะฮะแล้วก็ออกในเวลา9โมงนะครับไปที่สถานีตลิ่งชันนะฮะ
โปรดทราบโปรดระมัดระวังช่องว่างระหว่างขบวนรถไฟกับ
ภายในรถก็มีกล้องวงจรปิดรักษาความปลอดภัยด้วยนะฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้เมื่อเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอีกด้วยนะครับเขาบอกว่าอีก3นาทีรถจะออกนะครับตอนนี้ อีก2นาทีนะฮะตอนนี้ก็ได้เวลารถออกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีขบวนรถสายรังสิตอีกขบวนหนึ่งเข้าสู่ชานชาลานะฮะ รอบนี้เรารีวิวจัดเต็มถึงสถานีตลิ่งชันเลยนะครับ แล้วก็มีขบวนรถสายรังสิต ออกพร้อมกับขบวนรถสายตลิ่งชันด้วยนะฮะ สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีบางซ่อนนะฮะที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะหรือว่ารถไฟฟ้าสายฉลองราชธรรมนะครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงนี่ก็จะวิ่งไปทางบางใหญ่บางบัวทองนะฮะ ขบวนนู้นก็คือขบวนไปรังสิตนะฮะ
สถานีต่อไป บางซ่อน The next station is บางซ่อน Station.
ตอนนี้รถไฟก็กำลังเร่งความเร็วขึ้นนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโรงรถจากบางซื่อนะฮะเราก็จะเจอรถจักรจอดอยู่หลายรุ่นเลยนะฮะ ก็มีทั้ง Alstom Hitachi GEA ก็มีนะฮะแล้วเราก็เห็น Hitachi หมายเลข4514จอดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูของดีก็แล้วกันนะฮะ วันก่อนผมมาผมเจอของดีอยู่แถวๆนี้นะ รอบนี้ไม่เจอนะฮะ ของดีก็คือรถจักร QSY หรือว่ารถจักรอุลตร้าแมนนะครับ ที่จอดอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็กำลัง เลี้ยวเข้าโค้ง ที่เลียบไปทางกับรถไฟสายใต้นะฮะ
บางซ่อน
มุ่งสู่สถานีตลิ่งชันนะครับรถก็เร่งความเร็วขึ้นนะครับ
มหานครสายสีม่วง
อันนี้ก็เป็นทางด่วนนะฮะทางด่วนที่จะวิ่งจากจตุจักรไปลงที่กาญจนาภิเษกตะวันตกนะครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็นทางรถไฟสายใต้นะครับ ก็สำหรับทางรถไฟฟ้าสายสีแดงตะวันตกนะฮะก็จะเลียบไปกับ ทางด่วนสาย กาญจนาภิเษกจตุจักรแล้วก็ทางรถไฟสายใต้นะฮะเมื่อกี้เราก็เพิ่งข้ามคลองประปามานะครับ เราก็สังเกตเห็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงจอดอยู่ที่สถานีบางซ่อนนะฮะ ก็รถไฟฟ้าสายสีม่วงขบวนนี้ก็จะมุ่งหน้าสู่สถานีปลายทางเตาปูนต่อไปนะครับ สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีบางบำรุนะฮะรถไฟก็จะ วิ่งลงเป็นทางวิ่งระดับดินนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังจะข้ามสะพานพระราม 6นะฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมมาถ่ายด้านนี้ดีกว่าวันนี้จะได้เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาชัดๆนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาถ่ายฝั่งของสะพานพระราม 7นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเห็นสะพานพระราม 7ด้วยนะครับ ถ้าถ่ายตรงนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีทั้งสะพานพระราม 6ของรถไฟสายใต้แล้วก็ทางด่วนสาย จตุจักรกาญจนาภิเษกบังอยู่นะฮะทำให้ไม่ค่อยเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเท่าไหร่นะครับ
ใช่ใช่ ไม่รู้อาจจะถูกต้อง อาจจะตรงนี้ความรู้สึกมาก เพราะตอนนี้ความรู้สึก ไม่ได้อยู่สถานีบางบำรุแล้ว คือเราอยู่ตรงชานชาลาใช่ไหม
ตอนนี้เราก็กำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะฝั่งตรงข้ามผมก็คือสะพานพระราม 7นะฮะ ก็เป็นถนนที่จะไปเชื่อมกับถนนจรัญสนิทวงศ์นะฮะ เราจะดูสภาพน้ำนะฮะว่าตอนนี้น้ำก็สูงมากเลยนะครับ หลายๆที่ตอนนี้น้ำสูงนะฮะเพราะว่า เขาปล่อยน้ำเหนือลงมานะครับ หลายๆที่ก็เห็นว่าตอนนี้ในภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเองตอนนี้ก็น้ำท่วมนะฮะ
ท่วมแน่
ตอนนี้เราก็ผ่านโรงไฟฟ้ากฟผ.นะฮะโรงไฟฟ้าพระนครเหนือนะครับ และนี่ก็คือถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ
มีป้ายบอกยัง
ก็สำหรับ
มีป้ายบอกรถไฟขบวนของกูยัง
น้ำท่วมที่ผ่านมานะฮะก็เป็นอุปสรรคในการ เดินรถไฟโดยเฉพาะสายใต้นะฮะ
2023นะ
ส่งผลกระทบทำให้ขบวนรถหลายขบวนล่าช้าเลยนะฮะสำหรับรถไฟสายใต้นะฮะ
จะกำลังไปถึงสถานีบางบำรุนะ
ก็มีขบวนเดียวที่ตรงเวลานะฮะก็คือขบวน32นะฮะหาดใหญ่กรุงเทพทักษิณารักษ์นะฮะ ขบวนอื่นล่าช้าหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น172 170แล้วก็3846นะฮะ
ก็ลอง
ถ้า 172 ก็วิ่งมาจากสุไหงโกลกนะครับแต่ถ้าเป็น170ก็วิ่งมาจากยะลานะฮะ
มา
แล้วก็ถ้าเป็น
รถ แล้ว
3846ก็วิ่งมาจากปาดังเบซาแล้วก็สุไหงโกลกนะครับ
ไม่เห็นรถไอ้ไหนขบวนรถ เดี๋ยวเขาก็จะมึงเอา power set มาปะ
เมื่อวานก็มีข่าวอยู่ว่ามีขบวนรถที่5183นะฮะหรือว่า JR ฮอกไกโดนะฮะ ก็มาวิ่งทดสอบในสายกาญจนบุรีนะครับ แต่ว่าวิ่งไม่ถึงปลายทางนะฮะ รู้สึกว่าจะวิ่งถึงสถานีท่าเรือนะฮะก็หยุดเนื่องจากว่าเส้นทางเกิดน้ำท่วมนะฮะ ก็เลยวิ่งได้แค่นั้น ตอนนี้รถก็กำลังลดระดับสู่ทางวิ่งระดับดินนะครับเดี๋ยวเราก็จะเห็นวิวของช่างชุ่ยด้วยนะฮะ
เข้าถึงบางบำรุ 20 บาท ฮะ ไม่รู้มึงต้องไปถามเจ้าหน้าที่กูไม่รู้ อันนี้กูไม่รู้ มันไม่เคยนั่งกูเคยนั่งครั้งนี้ครั้งแรกเลย ต้องถามเจ้าหน้าที่กูไม่รู้ บางบำรุละงั้นเข้าถึงจะจอดสถานีบางบำรุละ มันต้องขึ้นได้แล้วนะไอหมายเลขรถอะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงสถานีบำรุแล้วนะครับ
มึงเช็คดูมึงดูดีๆดิ
ก็สำหรับสถานีบางบำรุก็จะเชื่อมต่อไปที่ถนนสิรินธรได้นะฮะ
มันมีเวลาบอกไหม ตอนเนี้ยกูกำลังจะเข้าสู่บางสถานีบางบำรุแล้วเนี่ย เออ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 
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
เนี่ย
บางบำรุ We will be arriving shortly at บางบำรุ
ได้ยินยัง
Station.
อีกสถานีหนึ่งก็ถึงแล้วตลิ่งชัน
นี่นะครับสถานีบางบำรุนะฮะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
ไหน
สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีตลิ่งชันแล้วนะฮะและเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนไปต่อรถ
เออจะไปตลิ่งชันแล้วครับ
feeder นะฮะเป็นรถดีเซลรางจากตลิ่งชันไปศาลายาต่อนะฮะ ก็ถือว่าสะดวกนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะ
ตลิ่งชันอะนะ
แต่ถ้าทำไปถึงศาลายาผมก็คิดว่าน่าจะสะดวกกว่านี้นะฮะ พวกนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมหิดลก็จะได้เดินทางสะดวกขึ้นนะครับ
ตอนนี้ 9:11 มันก็ฝั่งตรงข้ามเลยนะ
ตอนนี้รถก็ออกแล้วนะฮะก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่สถานีปลายทางตลิ่งชันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะผ่านช่างชุ่ยด้วยนะครับ
เนี่ยเราจะมาตลิ่งชันแล้วเนี่ยฝั่งตรงกลางเลย เนี่ยสถานีต่อไปตลิ่งชัน เราฝั่ง
สถานีต่อไป ตลิ่งชัน
เห็นไห ม
The next station is ตลิ่งชัน Station.
ออกจากสถานีบางบำรุแล้ว
ฝั่งตรงข้ามก็เป็นถนนสิรินธรนะฮะ
เรา น่าจะก่อนว่า
นี่แหละครับช่างชุ่ยนะฮะ ก็สำหรับช่างชุ่ยเองก็จะมีพวกร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็ร้านอาหารนะฮะเป็นร้านอาหารที่เปิดกลางคืนที่จะมีนักร้องมีศิลปินมาร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีนะฮะ แล้วเราก็จะเห็นทางยกระดับบรมราชชนนีด้วยนะฮะหรือปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับตอนนี้เราก็ข้ามคลองบางกอกน้อยแล้วนะครับ
เนี่ย
ก็ตอนนี้เราก็ขนานทั้งทางด่วนด้วยขนานทั้งทางรถไฟสายใต้ด้วยแล้วก็ขนานทั้งถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีหรือว่าถนนบรมราชชนนีด้วยนะครับ
ก่อนนะ ออก ความรัก ระบาย ร้อน อ่า แจ้งยังอ่ะ ว่าเราจะ จาก223อะนะ กลัวแล้วข้าม
ตอนนี้เราก็กำลังลอดใต้ถนนราชพฤกษ์นะฮะ
อ๋อมันเปลี่ยนเลนใช่จาก223ไป242เปลี่ยนเลน
ข้างบนก็จะเป็นถนนราชพฤกษ์นะครับ
ใช่ไหม พอรถมันจะเข้าสู่ช้า นะ
เราก็จะถึง จุดหมายปลายทางของเราแล้วนะฮะสำหรับสถานีตลิ่งชันนะฮะแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปต่อรถ feeder ต่อนะครับ
Terminal Station.
ครับก็ถึงแล้วนะครับสำหรับ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะ บางซื่อตลิ่งชันนะฮะตอนนี้ผมก็ถึงสถานีตลิ่งชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปต่อรถ ดีเซลราง feeder นะฮะจากตลิ่งชันไปศาลายานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง
ท่านที่อยู่ในพื้นที่ชำระเงินแล้ว
Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
หากอยู่ในระบบเกินเวลา 90 นาที